นอนกิน นี่พี่วาวาไปแล้วค่ะ นี่เราไปกัน นี่ค่ะมีบริเวณนู้นดูดิต้นไม้ต้นนี้สูงมากเลยค่ะลูก มิลาเดินขึ้นมาแล้ว อ่าคราวนี้มิลาเดินไปตรงต้นไม้ใหญ่นั่นเลยนะ อ่าค่อยๆเดินไปลูก เดินไปเลย มาเลยค่ะ เรากำลังเข้าป่ากันนะคะ
อืมจุดนะที่อาบน้ำ
โอ้ยข้างบนมีต้นไม้สูงมาก
อยากไป
หนูอยากขึ้นเหรอคะ ตรงนี้ก็มีอีกที่นั่งหนึ่งป๊าป๊าไปหาที่นั่งกันก่อน ไปหาที่นั่งแบบนั้นตรงนั้นนะจ๊ะไปมิลาเดินตามป๊าป๊าไป ไปทางนู้น เร่งชิงช้านะคะ ค่อยๆเดิน อ่ามิลาอันนี้หนูหนูนั่งถึงค่ะ หนูนั่งได้เลย นั่งเลย เหรอคะ อุ้ยที่นั่งเยอะแยะเลยเรานั่งตรงไหนดีนี่ ตรงนั้นก็ได้
ไปสั่งอาหารก็ได้ไหมเดี๋ยวให้
เดี๋ยวคนจะมาเรื่อยๆไปเร็ว นะ มิลานี่อ่าตามหมามามานะคะ
ไม่อยากขึ้นด้วย
ใช่แต่เราไปทางนั้นกันค่ะนั่นเราไปตรงนั้นนะคะ
มาเองครับ
นี่ค่ะ เรากำลังอยู่ที่ร้านเสือนอนกินนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไป
<coughs>
ไป คุยเขาจะที่ลำไยเรื่อย
อืม อันนี้โต๊ะใหญ่ค่ะ
ตัวไหนเหรอ
อืมอันนี้โต๊ะใหญ่
วันนี้ก็อย่างนี้
อยู่ร้านอะไรคะร้านเสือ
ใช้เสือ
นอนกินค่ะ มิลาอยู่ไหนคะตอนนี้ ร้านชื่ออะไรคะ เสือนอนกินค่ะ
เสือนา กินค่ะ อีกอีกหนึ่งใหญ่มากเลยนะคะ
อ๋อเก้าอี้พี่วาใหญ่มาก big size ดูนะว่าพี่วาเห็นอะไรบ้าง ให้ดูแล้วค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ค่ะ อุ้ยตรงนั้นมีซุ้มด้วยวาวาดู สวยมากเลย ไปค่ะ
เขาจะอะไรอ่ะ
เสียงไก่หรือเปล่า เดินนำไปเลยตามพี่วาไปนะ ลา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  ลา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  มิลาเห็นเต็นท์ไหมคะ สวยไหมคะเต็นท์นั้นน่ะ ไปเลือกเค้กกินกันดีกว่า ไปที่ต้นไม้ใหญ่กัน
มิล่า
มิลามิลาหยุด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 
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ค่อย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 ๆอ่า
อ่า
พี่ว่า เห็นไหม มิลามิลา ย่อไปลูก ไหนมิลาตัวไหนคะ หางยาวไหนมีป่าน้ำคะ